ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ ซักฟอกการละคร ทักษิณต้องโดน แม้ว่าในสายตาคนทั่วไปส่วนใหญ่จะมองว่า พรรคฝ่ายค้านหลักในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลและพรรคประชาธิปัตย์ มีลักษณะชกไม่เต็มหมัดกับฝ่ายรัฐบาล ที่นำโดยพรรคเพื่อไทย เนื่องจากยังมีระดับความสัมพันธ์ที่ชวนน่าสงสัยมาตลอด ทั้งในเรื่องของผู้นำที่เรียกว่าผู้นำจิตวิญญาณหรือเจ้าของพรรคตัวจริง ขณะที่อีกพรรคหนึ่งเหมือนกับค้านเพื่อรอร่วมรัฐบาลอะไรประมาณนั้น อย่างไรก็ดี หากฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่เต็มที่ โดยเฉพาะในการอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ เมษายน ก็น่าเชื่อว่าจะได้รับแรงศรัทธาเพิ่มขึ้นมาได้อีก นอกเหนือจากบรรดาแฟนคลับเฉพาะกลุ่มของตัวเองที่มีแต่เดิมเท่านั้น แต่ไม่ว่าลักษณะการซักฟอกในวันนั้นจะเป็นแบบไหนเต็มที่หรือชกไม่เต็มหมัดหรือไม่ แต่เชื่อว่านายทักษิณชินวัตรนักโทษที่ได้รับการพักโทษอยู่ในเวลานี้จะต้องโดนแน่นอน เพราะไม่ว่าจะเลี่ยงอย่างไรมันก็เลี่ยงไม่ได้ อีกทั้งหากไม่พูดเรื่องของนายทักษิณแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วได้รับความสนใจเหมือนกัน สำหรับพรรคเพื่อไทย ล่าสุดก็ออกมาแย้มนำเสนอแบบเปิดหัวม้วนให้ดูน่าสนใจ มีการโหมโรงโพสต์ข้อความระบุว่า เจ็ดเดือนเต็มหลังการขึ้นบริหารประเทศของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินและรัฐบาลผสมข้ามขั้วระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกือบครบทุกพรรค เจ็ดเดือนที่ประชาชนที่ผิดหวังกับการจัดตั้งรัฐบาล ยังหวังว่าปัญหาเศรษฐกิจปากท้องจะดีขึ้น เชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทยที่พิสูจน์ฝีมือมาแล้วในอดีต จะนำพาประเทศไทยไปข้างหน้า แก้ปัญหาของประชาชนที่หมักหมมมากว่า สิบ ปีได้แต่วันนี้ ดิจิตอลวอลเล็ตยังไม่มาค่าแรงขึ้นเป็นหย่อมๆค่าไฟแพงขึ้นเรื่อยๆ ลูกหลานยังต้องไปเกณฑ์ทหาร นักโทษคดีการเมืองยังติดคุกและบางคนได้กลับบ้าน วันนี้เกิดคำถามว่า รัฐบาลเพื่อไทยกำลังทำเพื่อใครเพื่อประชาชนหรือเพื่อคนที่หนุนนำให้ได้ตั้งรัฐบาล รัฐบาลที่จัดตั้งมาโดยฝืนความต้องการของประชาชนจะรับใช้ประชาชนหรือรับใช้คนที่อนุญาตให้ตนได้กลับมามีอำนาจ ซึ่งหากพิจารณาจากข้อความดังกล่าวที่เปิดหัวออกมา ที่บอกว่า รัฐบาลเพื่อไทยกำลังทำเพื่อใครนั้น มันก็ดูเหมือนว่าคำว่าเพื่อไทยเป้าหมายน่าจะไม่ใช่นายทักษิณชินวัตร ซึ่งมองตามรูปการแล้วน่าจะเป็นแบบนั้น หากจะมีการพูดถึงก็คงเป็นแค่ฉาบฉวยแบบเสียไม่ได้ เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะพรรคก้าวไกลตั้งแต่เจ้าของพรรคตัวจริงคือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจลงมาจนถึงระดับปลายแถว ล้วนแสดงอาการเห็นอกเห็นใจนายทักษิณด้วยซ้ำไป โดยอ้างว่าเป็นผู้ถูกกระทำจากการรัฐประหาร ไม่ได้ให้น้ำหนักไปที่เรื่องทุจริตทำผิดกฎหมายแต่อย่างใด มีบางครั้งที่เหมือนกับว่าจำเป็นต้องแตะต้องบ้าง ก็แบบเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาแบบเสียไม่ได้ เนื่องจากกระแสสังคมกดดันประมาณว่า หากไม่พูดเรื่องนี้เดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนั้น เพราะกรณีนายทักษิณหากจะพูดก็พูดกันไม่จบ โดยกรณีล่าสุดที่เขาย่ำยีกระบวนการยุติธรรม อภิสิทธิ์ชนไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว ขณะที่ฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ในยุคที่นำโดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนก็ถูกมองว่า ค้านเพื่อรอร่วม มีการจับตาว่าชกไม่เต็มหมัด บางครั้งเหมือนเกี้ยเสียกลายเป็นฟอกขาวให้กับนายทักษิณเสียอีก จากกรณีคณะกรรมาธิการตำรวจที่ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลตำรวจเมื่อ สองสาม เดือนก่อน ที่อ้างข้อมูลว่าป่วยจริงหรือ ก่อนหน้านั้น สสประชาธิปัตย์เกือบทั้งหมดก็ยังเคยโหวตหนุนนายเศรษฐาทวีสินให้เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว แม้ว่าที่ผ่านมาหากเทียบบทบาทของฝ่ายค้านกับพรรคก้าวไกล ก็ยังถือว่าพรรคประชาธิปัตย์มีความโดดเด่นใช้ได้ เพียงแต่ว่า ด้วยพฤติกรรมบางอย่างทำให้เกิดความสงสัยว่าชกไม่เต็มหมัด ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับพรรคการเมืองพรรคนี้ ที่เคยได้เครดิตจากการเป็นฝ่ายค้านมาตลอด แต่คราวนี้กลายเป็นถูกมองด้วยสายตาสงสัยว่า ค้านเพื่อรอร่วมรัฐบาล และเป็นยุคที่พรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำที่สุด ดังนั้นบทบาทในสภาคราวนี้สำหรับการซักฟอกในระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า เมษายน จะชกเต็มหมัดหรือไม่ มีการลากไส้ไปถึงนายทักษิณชินวัตรได้สะเดาแค่ไหนก็ต้องรอดู อย่างไรก็ดี กรณีของนายทักษิณกลายเป็นเรื่องหวาดผวาสำหรับพรรคเพื่อไทยไปแล้ว เป็นบุคคลที่ไม่ให้ใครแตะต้องได้ คราวนี้ก็เหมือนกัน มีการข่มขู่เอาไว้ล่วงหน้าว่าห้ามแตะต้องเป็นอันขาด นายวิสุทธิ์ชัยนรุณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล หรือวิปรัฐบาลกล่าวว่า หากฝ่ายค้านมีการพูดพาดพิงถึงนายทักษิณและนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าไม่จำเป็นต้องเตรียมองครักษ์คอยประท้วงตามข้อบังคับการประชุมสภา หากไปพูดพาดพิงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็น ประธานในที่ประชุมจะทักท้วง แต่ถ้ายังพาดพิงอยู่ก็ต้องรับผิดชอบทางผลคดีเอาเอง ไม่ใช่แค่นายทักษิณหรือนางสาวแพทองธาร แต่รวมถึงบุคคลภายนอกอื่นๆที่ถูกกล่าวหา เพราะเขาไม่สามารถมาชี้แจงได้เหมือนรัฐมนตรี ถ้าพาดพิงแล้วไม่เสียหายก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาเสียหายก็เป็นเรื่องปกติที่จะดำเนินคดีอาญา ไม่ใช่ว่าปกป้องหรือห้ามพูดถึง แต่ต้องรับผิดชอบผลการกระทำที่ตามมา เป็นแบบนี้มาทุกยุคทุกสมัย สสในสภาก็เคยถูกฟ้องร้อง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนายทักษิณอย่างเดียว นายวิสุทธิ์ระบุ ขณะที่นายสรวงศ์เทียนทอง สสสระแก้วและเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลในเรื่องเดียวกันนี้ว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีองครักษ์พิทักษ์ใครทั้งสิ้น แต่ฝ่ายค้านก็ต้องอภิปรายให้อยู่ในกรอบการสอบถามหรือแนะนำการทำงานของรัฐบาล ไม่ใช่การตีกินทางการเมืองหรือหลอกด่าฟรี ซึ่งพวกตนจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่นอน หากจะยื่นอภิปรายก็ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไปเลย ถามว่าหากมีการอภิปรายพาดพิงนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เตรียมรับมืออย่างไรบ้าง นายสรวงศ์กล่าวว่า ทั้งสองท่านเป็นบุคคลภายนอกไม่ได้อยู่ในที่ประชุมที่จะมาชี้แจงได้ ฉะนั้นการกล่าวถึงบุคคลภายนอกที่ไม่จำเป็น ก็เป็นดุลยพินิจของประธานในที่ประชุมว่าจะจัดการอย่างไรและต้องควบคุมการประชุม เมื่อถามถึงกรณีที่นางสาวแพทองธารให้สัมภาษณ์ว่าให้ข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับนายทักษิณกับสสพรรคเพื่อไทยแล้ว ได้รับข้อมูลอะไรบ้างหรือไม่ นายสรวงศ์กล่าวว่าไม่มีอะไรแปลกใหม่ เป็นข้อมูลที่พวกเรารู้กันตามหน้าสื่อมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาการรับโทษอาการป่วยของท่าน แต่หากจะมีการโยงไปถึงเรื่องอื่นๆ เราคงยอมไม่ได้ เพราะไม่เกี่ยวกับการบริหารประเทศของรัฐบาล ย้ำว่าท่านเป็นบุคคลภายนอกไม่สามารถมาชี้แจงในที่ประชุมได้ ดังนั้นเมื่อพิจารณาตามรูปการแล้ว แม้สังคมจะมองฝ่ายค้านด้วยความสงสัยทำนองว่าฝ่ายค้านการละคร หรือชกไม่เต็มหมัดก็ตาม แต่ก็เชื่อว่าในการอภิปรายมันก็จำเป็นที่จะต้องแตะไปที่นายทักษิณชินวัตรแน่นอน ส่วนจะแตะแค่ผิวๆหรือว่าแบบให้เลือดซิบหรือไม่ ก็ต้องโดนอยู่แล้ว เพราะหากไม่พูดถึงเลยยิ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะนาทีนี้หากไม่พูดเรื่องเทวดาคนนี้แล้ว เรื่องอื่นถือว่าเป็นเรื่องรองไปแล้ว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty